สวัสดีค่ะ FC โน่ณิที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็นำความน่ารักนะคะของคู่นี้มาฝากกันเนาะ ก็คนแฟนสวยเนาะก็ชมแฟนสิ จะให้ชมใครแล้วเนาะ น่ารักมากๆเลยค่ะคุณโตโน่กับน้องณิชาค่ะเดี๋ยวไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยจ้า
เอ้าอย่างที่เขาไปเดินแบบที่ปารีสอย่างเงี้ย ผมเห็นว่ามันเป็นความ ฝันของเขาอะ
อือหือ
สวยสิครับ
เออ
สวยมาก ผมเห็นในงานวันนั้นในปารีสก็ไม่มีใครสวยเท่าเขานะ ผมว่า
มันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับก็ผมเห็นอยู่คนเดียว
อ๋อเห็นอยู่คนเดียว
เห็นอยู่คนเดียวไม่ใช่ก็จริงๆก็ผมเห็นก็โอเค
อืม
แพ้กงยูใช่ไหม
ใครคงอยู่
ครับ โอ้ผมขนาดกงยูผมก็ยังรักเลยครับ
เออ
ใช่ครับผมก็ยัง
แล้วเธอยอมเหรอ
ผมอยากให้ผมไปแข่งกับใครเลยครับไม่ต้องแค่กงยูหรอกครับผมเป็นผมอย่างเงี้ยดีแล้วนะฮะผมก็มีความสุขของผมแล้วแต่ว่าผมก็ดีใจที่
อ่า อืม
นิช ามองเราว่ามันพิเศษนะครับ ครับผมก็มีความสุขถึงแม้ว่าจริงๆแล้วผมเป็นแค่คนธรรมดาแต่ว่าณิชาเขามองผมพิเศษไงครับ
อืม